ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่เกม For Team Fortress นะครับ เกม Team Fortress นะฮะ นี้เพิ่งได้เกมใหม่มา ก็เลยอยากอยากรู้อยากลอง อ้าวอ้าวอ้าว ใจเย็นลูก นะฮะ นี่ก็จะมาลองเล่นกันนะ ลองดูเลย ศึกษานิดหน่อยละ เกี่ยวกับการเลือกนู่นนี่นั่น เอ่อ อันนี้ก็แล้วกัน จะไหวไหมวะ ลองดูเดี๋ยวก็รู้ เอ้ย อะไรวะ Fuck you bitch นะมา ลูกขอคัดก่อนฝันอันนี้จะโหลดเสร็จถ้ากลับมากันอีกรอบนะ โอ้โห ดังมากเลยนะ อ่ะ ไปเล่นกันเลย โอ้โหมันกินเสียงคึกอักคึกอัก อ่า เข้าทีมแดงได้อย่างเดียวนะฮะ ผมก็จะเป็น อะไรอะ สุ่มเหรอ อ๋อ ได้ โอ้โห เป็นตัวอะไรเนี่ย เดินไม่ได้ด้วย มาร์กิน อ๋อ อ๋อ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  อ๋อ อะไรวะ อ่า รู้สึกว่าผมจะแบบว่า แบบว่าแรกอะนะ เนี่ยดูดิ ดูดิ โอ้แหลกเกินไหมนะ แป๊บหนึ่งนะ เออก็กลับมากันใหม่ มีเมื่อกี้มีอาการหน่วงนิดหน่อยเนื่องจากเปิดเพลงนะฮะผม เอ้ย มันลงมาเลยอะไรแถวนี้ อ้าว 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 ทำงาน เอากัน เอาไปกิน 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 เออ เอาไปกิน เอา ไม่น่าจะรอดกันเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ สปายนี่ว่า จะเล่นเป็นตัวที่ถนัดกันแล้วนะ สปาย แป๊บหนึ่งนะครับ เอาละนะครับผม ก็ตอนก็ต้องกลับมาอีกรอบนะ เพราะผมสู้กับคนนี้ไม่ได้เลย ก็ต้องมาสู้กับบอทแทนนะครับ บอทเนี่ยแหละมันสุดแล้ว อ่ะ เราก็ต้องหาที่ อ่า เอาขึ้นไปใช่ไหม เราสีฟ้าใช่ไหม อ่า เราต้องหา เราก็หาตัวนี้ ไม่ให้มันเห็นนะว่าเรามา เราจะอ้อมไปตุยหลังมัน <laughs> อ่าพอหายปุ๊บมา ผมรอมีคนออกมา พอมีคนออกมาปุ๊บเราโจ๊ะพึมๆเลยเป็นไง โอ้โหแรม
Ends in thirty seconds.
เฮ้ยหน้าจอบั๊ก
We have lost control point.
ไปนะครับ ต่อไปยาวไป รู้สึกของผมเหมือนจะแพ้อีกรอบแล้วนะ ทำไมมันแพ้เยอะจังวะ
We have secured the control point.
เอาแล้วมังนี้ครับ มาเรามาเรื่อย โจ้พึมพึมโอ้โห
Alert! The control point is being captured. Five, four, three, two, one.
เย้ชนะครับ เย้ ชนะเขาเขาเป็นด้วยเว้ย ชนะบอทนะ เป็นอะไรที่แบบว่าแบบว่าแบบว่าแบบ เจ๋งอะไรมานี้นะ อ่ะแปลงร่างไปตัวสีนี่เหรอ ฮิวให้ตัวหน่อย อย่าแฮลบอยอย่าอย่าชิคกระดาว มันจะฆ่าผมไหมนะ อย่าชิคกระดาวเยอะ เราต้องไปทางลับนะครับ ทางเนี้ยได้ได้ได้ผลเสมอ
Three, two, one. A point is now available for capture.
เอาละครับ ไป
We have lost control point.
เอาละนะครับ พอจิ้มแม่งได้แม่งก็ตาย แต่ผมต้องไปจัดการกับไอ้ทุ่นระเบิดแสนน่ารักแล้วนี่แล้วนะครับ อ่า ไปกันเลย อ่า โอเค อาจจะได้ทัน จะได้ทันกับเขามั่งนะครับ อ้าว ไปเลย
We have captured the control point. Alert. Our control point is being captured.
Alert. The control point is being contested.
อ่ายืนอยู่นิ่งๆใช่ไหมยืนอยู่ ยืนอยู่นิ่งๆยืนอยู่นิ่งๆก็โดนนี่ครับ อ่าตัวที่สี่หายตัวโอเค โอเค อ่าจัดไปวาง เอื้อกระเด็นครับ ผมมีหน้าที่แค่โหภาพมึงน่ารักมาก
We have lost control point.
โอเค ไปกันเลย เนี่ยบุหรี่มันไม่ดีนะครับ อย่าไปกินอย่าไปลอง
We have secured the control point. Alert. The control point is being contested.
ทำการเจาะหลังไปนะฮะ
Control point is being captured.
ต้องหาต้องหาเลือดนะครับ
Alert. The control point is being captured.
แต่ผมว่าแปลงร่างตัวนี้ไม่ค่อยดี
Alert. The control point is being contested.
โอ้โหกระเด็นนะครับ แหมคิวกันมันเลย You fail
Alert. Our control point is being captured.
เอ้ยเกิดเร็วๆหน่อยดีวะ
Alert. Our control point is being captured.
Yeah. เกิดละ ต้องมาทางนี้
The control point is alert. The control point is being contested. Alert. The control point is being captured. Alert. The control point is being contested. Mission alert. Our control point is being captured.
เออตายกันแล้วนะครับ เปลี่ยนตัวมาดีกว่าเล่นเป็น ไพโลครับ
Mission ends in ten seconds.
Five five four three two one เออแล้วก็ตายนะครับ เยี่ยมนะครับชนะอย่างใสๆมั้งเล่นกับบอทนิสัยนะ นี่คนนี้เขาก็โหดอยู่ ซุ่มในน้ำเลยนี่อ่ะ อ่าโหดให้นะ Yeah check it out อยู่ไป เออผมลืมบอกกด V ตัวนี้เป็นการพูดเป็นการพูดนะครับ แต่ เล่นกับบอทไม่มีใครพูดผมผมก็เลย Hello motherfucker ได้อะไรประมาณนี้ ไฟโลเผาไอ้น้ำครับ เอ้ย เฮ้ย เอ้ยใครมันยิงผมวะ อ๋อต้องจัดการด้านบนก่อนนะครับ นี่ เป็นการแอบ แอบในน้ำนะครับ เอฟ ห้า อ่าไป จัดไปไฮคูแปลงร่างแล้วจืบ
We have secured the control point. Alert. Our control point is being captured. Alert. The control point is being contested.
เนียนครับเนียนที่เห็นผมไม่พูดนี่ก็ นี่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 ไง ใส่หน้ากากก่อนอย่าเพิ่มเลือด อ้าวไพโลไพโลไพโลมา ไพโลไพโล
Is being captured.
ไพโล เอ้ยมันรู้ได้ไงวะ โอ้ยแซงเลย แซงเลยกระเทยแทงกัน ไอ้จึง คนนี้คนก็รู้ว่าใคร ไอ้จึง ผมเชื่ออะไรมันต้องมาดูคลิปของผม เด็กจึงคนนี้เขา ผมไม่ผิดหวังกับเขาเลย
Control point. Alert! The control point is being captured.
โอ้ยเต็มเต็มหน้า มันมีการเคารพธงชาติ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเถอะ
Alert. Our control point is being captured.
แล้วตูจะเกิดเมื่อไหร่อย่าชิกกระดาวอยู่
We have lost the control point.
สู้กันในน้ำนี่แหละ
We have secured the alert. The control point is being contested.
นี่ยิงตายในน้ำ เป็นไงเมฆปะล่ะเมฆพิงขิง เก่งจริงเรื่องปิ้งย่าง
Mission ends in sixty seconds. We have lost the control point. Mission ends in sixty seconds.
เอาตัวก่อนนะ ตรงนี้มียาอยู่จำได้เป็นไงล่ะ
We have captured the alert. Our control point is being captured. We have lost the control point.
We have secured the control point.
นี่เอ้ย ลืมพูดไปนาน
Ends in thirty
เครียดเครียด ตอนนี้ช่วงนี้ผมเครียด โบ
Alert! The control point is being
โอ้เป็นคนแย่งอ่ะเซ็ง
Alert! Our control point is
ไปต่อนะฮะ
Mission ends in ten seconds.
อ่ามาแล้ว
Four, three, two, one.
อย่าชิกกระดาวอยู่
Overtime. Victory.
เย่ผมชนะนะฮะ เย่ เล่นอีกตาหนึ่งผมก็จะไปกันแล้วนะฮะ โอเคตามฉบับฉบับเดิมครับหมายเลขสี่กับหมายเลขสาม อ้าวลืม มาทำการไล่ซ้ำตูดไปแล้วนะ ผมก็จะค่อยๆคืบคลานไปหาของมัน อย่างน่าเกรงคลาฮ่าฮ่า ฮึบ
Four, three, two, one. Control point enabled. Move.
เออไม่รอดนะ สายเอ่อ อะไรวะเขาเรียกว่าสปายมันหมอผมนะครับเพราะมันต้องเข้าข้างหลังเอานะครับ มันก็ตุ๋ย ไม่ใช่อ่ะผมไม่ใช่เกย์ ผมแค่เหมือนพี่เป้ เพราะผมนั้นขาเป๋
Control point is being contested.
ไอ้ยาเฉยเฮ้ย อ่านะครับ
We have lost control point.
อ้าวพี่เบิ้มอยู่ตรงนี้นี่เอง ตายไปซะ โอ้ยจะตายแล้วนะครับ ขอยาก่อน โอเค อ่าทีนี้เนียนละ เออตายนะครับ อ๋อ ไอตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาทำลายมันนะ กลับใดที่ผมยังเกิด ผมจะมาทำลายมัน
We have secured the alert. Our control point is being captured. We have lost control point.
เย้ เรื่อยๆครับอ่าด้านบนใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเสียจัดการ เดี๋ยวเสียจัดการเองอ่ะนะ เอาไปกินเด็กน้อย มันรู้แล้วว่าผมเป็นใคร
We have captured the control point. Alert! The control point is being captured. We have lost control point. Mission ends in sixty seconds.
อ่าใครตัว เอื้อ ไม่ทันนะฮะ ไม่ทันจริงๆ นี่มีการอยู่ในน้ำ โอเคไปต่อ
Mission ends in thirty seconds.
เออ ไหนวะ ไอตัวไหนวะ ไอนี้ปะ ปรมาณูผ่านหน้า นี่พี่เบิ้มปะทะพี่เบิ้ม
Mission ends in ten seconds. We have captured the control point.
ไปครับ
Alert. The control point is being contested.
เอวผมแปลงร่างเป็น เอ๊ะผิดกดผิด แล้วผมแปลงร่างเป็นไอ้นั่นดีกว่า ไอตัวที่หก มันจะไม่สงสัยว่าเครื่อง เอ้ยไม่ทันนะครับ เปลี่ยนเป็นปืนไม่ทันจริงๆฮะ โอ้มันเล่นกันตั้งแปดตานะครับ เอาก็ต้องขอ ก็ต้องขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเชิญรับชมใหม่ ถ้ามีอะนะ บ๊ายบาย ยิงฉลอง โจโจโจรับเอกรับเอกรับจึงรับจึง